ใส่เสียงเยอะแยะมากมาย เอฟเฟกต์จะได้ไม่น้อยลง คำหยาบอย่าให้มี
ซาเปรเดกสมเดโดเกอร์ มาเลยดีกว่าคนดู ฟิชชิ่งมาลาฟักเกอร์ รู้จักเปล่า
First blood.
หัวแตกบานโยกเมเดอร์เต้ระบทอซาพวกกูตอบเลย เดี๋ยวเป็นดอกก็
Look at me go.
ปุ้มมาปี้ปุ้มลาลา
I'm not the old me no more.
ยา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 บาเลฟักกันเย่
First blood.
เย้เลยแอคชั่นใส่ด้วยว่ะเคยกูอย่างชอบเลยนี่ เอ็มแปดอยู่ไหนวะ ซื้อไม่ได้วะ แอคหน่อยละกันไอ้นั่น เย้แล้วลูก กูเล่นแอลวอลแล้วเหรอ ถ้าไม่เล่นนี่กูบอกเลยกูสวนหัวโคตรง่ายอ่ะ กูเล่นแบบไม่เล่นไอวอลนะ มามามา ใส่ใส่เดียวเลยดีกว่ามา โอ้ยโอ้ยโดนหัวนะลูก อุ้ย อุ้ยคนดูผมไม่ไหวแน่นอนเลย ผมไม่ไหวครับ เอ็กซ์ เอ็ม แปด damage สอง ขอเล่นปืนอื่นได้ไหม เอ เอ็ก เก้าสี่ อ่ะ อยู่ไหนวะ เออ ไอวออะไรประมาณนี้ แค่นี้พอ เฮ้ย จะรอส่วนหัวกูอย่างเดียวเลย ผมไม่หลงกล ออกมาตรงๆดิ อย่าสแนป คนดูมันสแนปอะ อย่าสแนปดิ ผมขอร้อง อย่างเดียวคือผมไม่อยากให้มันสแนปเว้ย มันเล่นยากเว้ย สแนปอะอย่างเงี้ย มึงเห็นไหมน่ะ สแนปตกกูอย่างเดียวเลย เฮ้ย เจ็บนั่นน่ะ สามหกสามหกอัดตัวเลยดีกว่า ไม่อยากละหัว เจ็บ เจ็บ บอกเลยเจ็บอะ รอบนี้มีเติมยาสองกล่องสามกล่องอะ คือคนดูผมลากไม่ขึ้นเว้ย เนี่ยมันเล่นสแนปว่าผมลากไม่ขึ้นนะ ผมดันเลยดีกว่า ผมเล่นไม่ได้จริงๆ เพราะว่ามันเล่นสแนป เห็นไหม
Blood.
ยามันหมดแล้วแน่เลยทรงนี้ ผมเล่นไม่ได้จริงๆครับ เขาเล่นสแนปอะ แต่แต่ก็ชนะได้นะตามเมื่อกี้ คือเล่นสแนปไง คือผมต้องเล่นระเบิดมั้งเนี่ย คือเขาเล่นอย่างเดียวเลย สะบัดหน้าจอ เดี๋ยวผมจะฝึกลากหัวด้วย ผมลากตัวเจนะครับ สำหรับใครที่อยากรู้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยแปลงร่างดิ แปลงมา
First blood.
อัดตัวแล้วครับ วิ่งป่าอย่างเงี้ย ถ้าวิ่งป่าอย่างเงี้ยผมเล่นไม่ได้หรอกครับ
Look at me go.
เอ เอ็นผมไม่เล่นละ มันติดหัวยากมาก
I'm not the old me no more.
อัก อักอะรัวนะ เดี๋ยวผมเล่นได้ เดี๋ยวผมจะลากหัวให้คนดูนะ ผมจะนั่งนะ สูตรนั่งยิงผมบอกเลยไม่มีใครสู้ได้ อย่าไอวอลแค่นั้นแหละ
ทีนี้มันมีประเด็นที่คุณหมอชลน่านเนี่ยได้ พูดถึงคุณสิทธาเอาไว้ ไปถามคำามคนนั้นเนี่ยก็เพื่อเอาคอนเทนต์ลง TikTok หรือเปล่า บอกว่าไม่โกรธนะเพราะว่า TikTok เนี่ยโพสต์
อันนี้ไม่เรียกอัดตัวนะครับ อย่าอย่าอย่าคอมเมนต์หยาบๆว่าเอ้ย อัดตัวมันไก่อะไรอย่างงี้นะครับ อันนี้เขาไม่เรียกอัดตัวนะครับ มันติดแดงนะเห็นเห็นอะ เออ มันไม่เรียกอัด ตัวนะครับ อย่างเงี้ย ก็อย่าพูดนะครับ ว่าอัดตัว
พรรคก้าวไกลกับเพื่อจะไปคุยและตกลงกันอย่างไร
ปัด
นะว่าการ ทางการโพสต์เนื้อเพลงสั้นๆ จะเป็นเนื้อเพลงของ
เจ็บอะคือผมบอกเลย เขาไม่ปั๊มยาเหมือนเขาจะอ่อนให้ผมอะ ตาตาตาเจซี เออผมขอปืนอื่นได้ไหม
นี่นี่อันนี้นะฮะ
อักมันไม่รัวผมต้องการปืนรัว
ใช่ค่ะแต่มันก็เป็น เป็นเป็นข้อความที่มีความหมายเหมือนกัน
มาอักก็อักก็
พยายามที่จะลงลึก
เนี่ยเดี๋ยวผมจะลากหัวดูนะ ทุกคนบอกว่าสูตรนั่งมัน กากนะนะ มันลากเฮ้ย กลัวละ เล่นทีเผลอเล่นทีเผลอผมพูดยังไม่ทันจบเลยเขาเล่นทีเผลอว่ะ
แต่ก็ คงจะจบได้แล้วละมั้งเพราะว่าล่าสุดเนี่ยค่ะเมื่อช่วง
เล่นทีเผลอนี่ก็ไม่เอานะ
โพสต์เฟซบุ๊ก สร้างไทย แล้วก็มีข้อความว่า พูดชัดเจน ว่าเรายกมือ
โอ้ยคนดู เขาเล่นสนีปอ่ะเขาไม่เล่น
อย่าร้องอย่าร้อง
เนี่ยแม่ คุณดู
บ่นให้มันได้ให้คน
มันไม่ชนะหรอกเนี่ย เนี่ยเขาเล่นสไนแล้วเขาก็เล่นเหลี่ยมทุกอย่างเลยอะระเบิดก็เล่นเล่นทุกอย่างระเบิดควัน
เขาก็เล่นได้เหมือนกันใช่ไหม
ไม่เล่นนะระเบิดอะ
ก็พูดว่าคนนั้นคนนี้เขาเล่นอะไร ทุกคนมีสิทธิ์ใช้ได้เหมือนกันหมด
หลายเรื่องนะฮะเรื่องประธานสภา
อย่านะอย่าเหลี่ยมผมนะผมปั๊มยาอยู่นะ เนี่ยคนดู ผมไม่เล่นละอัดหัวให้ลงให้ไลค์กวาดตัว มาผมจะซื้อบาเลตแล้วก็ซื้อลูกซองแล้วนะผมไม่อัดแล้วนะตัวหัวอะไรน่ะ ผมปัดตัวแล้ว ผมพูดจริงๆด้วย ผมไม่เล่นละ อย่าครับ ตัวเองเหลี่ยมก่อน โอ้ยเล่นระเบิดอีกแล้ว ผมไม่เล่นอัด ซามาสามอยคือผมจะเล่นสไนสองกระบอกก็ได้นะแล้วผมจะซื้อปืนดีเซิร์ตด้วย เออเอาอย่างนั้นก็ได้นะ โอ้มันก็เล่นได้นะ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะ มันเล่นยากอยู่นะ ผมดันครับ วางเป้ารอเลยอย่างเงี้ย ทรงนี้จะเหลี่ยมผมอีกแล้ว ผมขอระยะจูบผมบอกเลยระยะจูบกันไหนผมโคตรคมอ่ะเอออย่างเงี้ยแหละ จะออกก็ไม่ออกเว้ย เล่นยากแล้วเว้ยระยะจูบอะจบ ไม่ต้องเล่นละ วางเป้ารอเลยเนี่ยหัวแตกครับ อืมอืมอืม
Look at me go. I'm not the old me no more.
มา ผมจะเล่นปืนแบบนี้นะ ไม่อ่ะละ ปาระเบิดรัวๆดีกว่า เออ อ่อนให้ไปก่อน เอเค นั่นไง ผมบอกแล้ว ผมบอกให้ยังแค่เด็กนะพี่ตอย ผมเล่นหนึ่งสองกระบอกกับตะดอ ตั้งไอวอมาก็มีเนี่ย ไม่ต้องเล่นครับระเบิดอะผมไม่ให้เล่น ผมไปวอผมต้องอยู่ไกลๆนะระยะเนี้ย ถ้าเกิดเขาไม่อยู่ เฮ้ยแม่งจะอะไรนักหนาวะสไนแม่งก็ไอเนี่ยอยู่นั่นแหละ คนดูผมเล่นสไนไม่ได้อะ ผมเข้าระยะจูบเลยได้ไหม นั่นไงระเบิดกูอีกแล้ว ระเบิดทำไม